บทที่ 5913 ในไม่ช้าผู้คุมก็พาเย่เฉินไปที่ประตูห้องขังหมายเลข 8 ที่ซึ่งเขาได้รับมอบหมายไว้แล้ว ในเวลานี้เดิมทีนักโทษข้างในกำลังหัวเราะไร้สาระและทำห้องเละเทะอยู่ ผู้คุมจึงตะโกนผ่านประตูและนักโทษทั้งหมดก็เข้าแถวตรงกลางห้องขังทันที ผู้คุมสองคนรออยู่ที่ประตูตรวจดูจำนวนคนผ่านราวเหล็กแล้วใช้อินเตอร์คอมแจ้งให้ห้อง control เปิดประตู จากนั้นทั้งสองก็เข้าไปตรวจสอบก่อน และหลังจากยืนยันว่าไม่มีปัญหาใดๆพวกเขาก็รายงานแก่หัวหน้าผู้คุมเรือนจำและเย่เฉินก็อยู่ข้างหลัง ผู้คุมผลักเย่เฉินเข้าไป ทันทีที่เขาเข้าไปในห้องขังเย่เฉินได้กลิ่นเปรี้ยวกลิ่นตัวกลิ่นเท้าสารพัดกลิ่นผสมกับกลิ่นเครื่องนอนบูดเน่า บวกกับกลิ่นห้องน้ำทำให้มันน่าขยะแขยงทันทีที่เย่เฉินเข้าไป เขาก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วแต่นักโทษที่อยู่ข้างในไม่ได้สนใจกลิ่นสกปรกนี้ภายในเลย หนึ่งในนั้นคือชายผิวขาวมีกล้ามใหญ่มีเครารุงรัง เมื่อเห็นใบหน้าที่ขยะแขยงของเย่เฉิน เขาถึงกับอดไม่ได้ที่จะหัวเราะและล้อเล่น ว้าวว้าวพวกเราดูสิสาวน้อยเอเชียคนนี้ดูเหมือนจะไม่พอใจกับสภาพแวดล้อมและสุขอนามัยที่นี่เท่าไหร่นะ จู่ๆคนกลุ่มหนึ่งก็ระเบิดเสียงหัวเราะ และหนึ่งในนั้นคือชายร่างผอมผิวดำพูดด้วยรอยยิ้มลามก ลูกพี่ผิวพรรณของอีหนูคนนี้มันช่างเนื้ออ่อนโยนน่าสัมผัสจัง ตัวเล็กๆขาวๆควรจะเป็นที่ชื่นชอบของลูกพี่สินะครับ ชายร่างล่ำหัวเราะและพูดว่า ฉันจะทำให้หล่อนคุ้นเคยกับกลิ่นตัวของฉันและน้องชายของฉันโดยเร็วที่สุดแน่นอน ฮ่าฮ่า ทันใดนั้นทุกคนก็ระเบิดเสียงหัวเราะลั่น เย่เฉินขมวดคิ้วย่นและจ้องมองไปที่ชายผู้มีกล้ามบึกบึน และวิธีทรมานเขานับหมื่นวิธีก็ผุดขึ้นมาในใจของเขาทันใด เมื่อชายผู้มีกล้ามเห็นเย่เฉินมองมาที่เขา เขาก็จงใจเลิกคิ้วที่เย่เฉินด้วยท่าทางที่หยาบคายและล้อเล่นบนใบหน้าของเขา ไงจะยอดยาหยีของป่าฮ่าฮ่าฮ่า ในเวลานี้ผู้คุมเรือนจำแนะนำเย่เฉิน นี่คือเพื่อนร่วมห้องคนใหม่ของคุณและต่อจากนี้ไปคุณจะนอนบนเตียงหมายเลข16 หลังจากนั้นเขาก็มองไปที่ชายผู้มีกล้ามอีกครั้งและเตือนว่า นี่พี่ล่ำคุณควรยับยั้งตัวเองไว้ดีกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นครั้งล่าสุดยังไม่จบเลยนะ และคุณก่อปัญหาเช่นนี้มาหลายครั้งแล้ว บัดซบ ชายร่างล่ำเม้มริมฝีปากแล้วพูดว่า ฉันก็แค่ล่อตูดเด็กคนนั้นไปเพียง 2-3 ครั้งเอง เดิมทีมันทำให้เขามีความสุขไม่ใช่เหรอ แต่เขาคิดไม่เป็นเองและจู่ๆจะฆ่าตัวตาย คุณยังจะโทษฉันอีกหรือ ถูกต้อง นักโทษเห็นด้วยพลางกล่าวด้วยรอยยิ้ม ดีแค่ไหนแล้วที่ลูกพี่เอ็นดูเขาและเอาเอ็นให้เขาดู ก็เป็นเรื่องธรรมดานั่นมันเป็นพรของเขาแล้ว คิดอะไรยากขนาดนั้นจริงไหม ขณะที่เขาพูดเขาก็ยิ้มและถามผู้คุมว่า ไม่ทราบว่าเด็กคนนั้นตายแล้วเหรอครับ ยัง เขายังไม่ตายเขายังคงได้รับการช่วยเหลืออยู่ ผู้คุมพูดด้วยใบหน้าเข้ม แต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าเขาจะรอดหรือไม่ ดังนั้นในช่วงนี้โปรดอย่าสร้างปัญหาให้เราอีกต่อไป ในขณะที่เขาพูดอย่างนั้นเขาก็เหลือบมองเย่เฉินและพูดกับชายผู้มีกล้ามชื่อดีนว่า ไม่ใช่ว่านายไม่สามารถทำอะไรบางอย่างได้ แต่นายเพียงแค่ต้องควบคุมระดับความแรงเพื่อไม่ให้เกิดปัญหากับเราอีกต่อไปเข้าใจไหม ชายร่างล่ำหัวเราะเบาๆและพูดว่าไม่ต้องห่วงหน้าฉันจะพิจารณาเอง ผู้คุมพยักหน้าจากนั้นไม่สนใจเย่เฉินหันหลังกลับและเดินออกไปพร้อมกับผู้คุมอีกสองคน จากนั้นประตูรั้วก็ปิดโดยอัตโนมัติ ผู้คนหลายสิบคนที่ยังอยู่ด้านในก็ผ่อนคลายลง ชายผู้มีกล้ามชื่อดีนมองไปที่เย่เฉินและเยาะเย้ย เฮ้เด็กใหม่ฉันจะบอกกฎของห้องนี้ให้แกฟัง เย่เฉินเพิกเฉยต่อเขาและเดินตรงไปที่เตียงหมายเลข16ของตัวเองโดยตรง เมื่อเห็นว่าเย่เฉินเพิกเฉยต่อเขา ดีนก็โกรธทันทีเขารีบเร่งขึ้นทันใดคว้าคอเสื้อของเย่เฉินกำหมัดแน่น และแสดงท่าทางข่มขู่ที่เย่เฉิน ไอ้หนูฉันกำลังคุยกับแกอยู่นะแกฟังไว้นะไม่เอาน่า อย่าอวดดีเลยน่าแกเข้าใจไหม เย่เฉินขมวดคิ้วและพูดอย่างเย็นชา ปากของคุณโคตรเหม็นชิบหายและตัวของคุณก็เหม็นยังกะขี้อีกด้วย ทั้งหมดนี่คงเต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นที่น่าขยะแขยงสินะ ดูเหมือนว่าสุขอนามัยของที่นี่คงจะต้องได้รับการปรับปรุง เมื่อพูดอย่างนั้นเย่เฉินก็ผลักมือของอีกฝ่ายออกไปและจัดเตียงของเขาให้เรียบร้อย ชายร่างกำยำไม่คิดว่าเย่เฉินจะกล้าพูดกับเขาแบบนี้ และในใจเขาก็ดูสับสนเล็กน้อยเขากังวลว่าเย่เฉินอาจมีภูมิหลังบางอย่างที่เขาไม่สามารถจะทำให้ขุ่นเคืองได้ ดังนั้นเขาจึงกระโดดขึ้นไปเหยียบย่ำบนเตียงของเย่เฉินแล้วถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา ไอ้หนูแกโดนข้อหาอะไรมาฮะ แกช่างกล้าบังอาจจริงๆ มีภูมิหลังยิ่งใหญ่อะไรบอกมาเลยถ้าแกบอกได้บางทีฉันอาจจะให้หน้าแกได้บ้าง แต่ถ้าแกไม่พูดอย่าตำหนิฉันที่หยาบคาย บทที่ 5914 เย่เฉินมองดูเท้าสกปรกของอีกฝ่าย โดยทิ้งรอยรองเท้าไว้บนเตียงของเขา จึงพูดอย่างไม่ชอบใจ ฉันไม่มีภูมิหลังใดๆ ฉันเป็นเพียงผู้อพยพผิดกฎหมายที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจับได้ แล้วคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องมาเผชิญหน้ามีปัญหากับฉัน ฉันเองก็จะไม่เผชิญหน้ากับคุณเช่นกัน เอาเท้าสกปรกของคุณออกไปจากเตียงของฉัน แล้วเช็ดรอยเท้าของคุณให้สะอาดด้วย ดีนตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งเคยมีใครกันในห้องขังนี้ที่ไม่เคารพเขา ในทุกๆวันโดยปกติเขาสามารถเอาชนะใครก็ได้และล่อตูดใครก็ได้ตามที่ต้องการ แต่เขาไม่เคยคิดฝันว่าคนเอเชียที่ดูอ่อนแอและมีผิวพรรณบอบบางและดูเจ้าสำอางจะกล้าพูดเรื่องไร้สาระต่อหน้ากล้ามเนื้อของเขา คนอื่นก็เช่นกันไม่คาดคิดว่าเย่เฉินผู้มาใหม่จะกล้าหาญและกล้าพูดคุยกับหัวหน้าห้องขังเช่นนี้ พวกเขาต่างตกใจและอยากรู้อยากเห็น อยากรู้ว่าดีนจะสอนบทเรียนให้กับเด็กงี่เง่าอวดดีคนนี้อย่างไร รู้ไหมว่าดีนเป็นชายมีกล้ามอเมริกันมาตรฐาน ตัวใหญ่และทรงพลัง ดังนั้นในคุกเมื่อมีเหตุทะเลาะวิวาทกันที่มีการต่อยหมัด ค่าน้ำหนักหมัดของเขาจึงค่อนข้างสูง ในห้องขังนี้ไม่มีใครเป็นคู่ต่อสู้ของเขา ยิ่งไปกว่านั้นมีคนทั้งหมด 15 คนในห้องขังไม่นับเย่เฉิน7หรือ8คนเป็นน้องชายของดีน และที่เหลือก็กลัวดีนมากและไม่กล้ายุ่งกับเขาเลย ในเวลานี้ดีนกัดฟันด้วยสีหน้าหงุดหงิดและพูดว่า ไอ้หนูแกคงไม่รู้สินะว่าฉันเป็นใครมาจากไหน ฉันขอบอกแกว่านี่ ฉันดีนในห้องขังนี้ฉันเป็นคนพูดสุดท้ายในทุกสิ่ง ฉันบอกให้แกยืนขึ้นแกจะนั่งไม่ได้ ฉันบอกให้แกนอนแกก็ต้องนอน แกต้องทำทุกอย่างที่ฉันสั่ง ฉันสั่งให้แกกินแกก็ต้องกิน ฉันสั่งให้แกอมแกก็ต้องอม ฉันสั่งให้แกกลืนและแกก็ต้องกลืน ฉันบอกให้แกทำแกก็จะต้องทำ ทุกอย่างที่ฉันต้องการแกจะต้องทำไม่เช่นนั้นฉันจะทำให้ชีวิตของแกเลวร้ายยิ่งกว่าความตายเสียอีก เมื่อเห็นว่าเขาพูดด้วยท่าทีคุกคามและหยาบคาย เย่เฉินจึงถามเขาอย่างไม่แสดงออก คุณเป็นเกย์หรือเปล่า ดีนกำหมัดเสียงดัง ฉันไม่ใช่เกย์แต่ที่นี่ไม่มีหญิงไงฉันก็เลยชอบผู้ชายสเปคอย่างแกที่ตัวเล็กๆบางๆมีผิวนุ่มๆคอยรับใช้ฉัน เย่เฉินพยักหน้า คุณต้องการให้ฉันรับใช้คุณใช่ไหม งั้นก็บอกฉันมาสิว่ามันเป็นบริการประเภทไหน ดีนหัวเราะอย่างชั่วร้ายและพูดว่า มันไม่สมเหตุสมผลเลยที่จะพูดตรงนี้ ทำไมฉันไม่พาแกไปเข้าห้องน้ำและสอนแกช้าๆทีละขั้นตอนเพื่อที่แกจะได้ฝึกฝนโดยตรง ว้าว ทุกคนต่างส่งเสียงเชียร์ลั่นและบางคนถึงกับพูดอย่างตื่นเต้น ลูกพี่คุณจะมีช่วงเวลาที่ดีก่อนที่ฟ้าจะมืดใช่ไหม เสร็จแล้วขอให้ฉันมีเวลาดีๆบ้างจะได้หรือเปล่า ดีนหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่า ขอฉันตรวจสอบสินค้าให้ทุกคนก่อนเถอะ หลังจากเสร็จแล้วทุกคนที่สนใจสามารถเข้าไปสนุกกันได้ ขณะที่เขาพูดเขาก็เริ่มหน้ามืดทันทีและมองไปที่เย่เฉินพลางพูดอย่างเย็นชา ไปห้องน้ำกับฉันเถอะนะกูจะไม่ไหวแล้ว เย่เฉินพยักหน้าชี้ไปที่รอยเท้าของเขาบนเตียงและพูดอย่างใจเย็น ฉันจะชำระบัญชีกับคุณในภายหลังสำหรับรอยรองเท้านี้ หลังจากนั้นเขาก็ยืดจัดทรงเสื้อผ้าแล้วเดินไปห้องน้ำก่อน ดีนตะคอกและพูดกับผู้คนที่อยู่รอบๆตัวเขาว่า ฉันขอเล่นกับเขาและพวกนายรออยู่ข้างนอกก่อน ถ้าใครนิสัยเสียไปแอบดูฉันจะเด็ดหัวมันผู้นั้น ทุกคนยิ้มและพยักหน้าจากนั้นดีนก็เดินเข้าไปในห้องน้ำ ทันทีที่เขาเข้าไปในห้องน้ำเขาก็ปิดประตูแล้วพูดกับเย่เฉินด้วยรอยยิ้มอันลามก ตั้งแต่เด็กคนนั้นฆ่าตัวตายครั้งที่แล้ว ฉันยังไม่ได้เจอใครที่บอบบางร่างเล็กเหมือนนายเลย ถ้านายแค่ฟังฉันฉันสามารถทำให้นายเดินไปไหนมาไหนในบรุกลินได้สะดวก แต่ถ้านายไม่เชื่อฟังทุกๆวินาทีที่แกอยู่ที่นี่ ฉันจะทำให้ชีวิตของแกเลวร้ายยิ่งกว่าความตาย เย่เฉินมองเขาปิดจมูกแล้วถามว่า ทำไมปากของแกแม่งมันเหม็นขนาดนี้วะเนี่ย แม่งมึงแดกขี้แทนข้าวมาหรือไงถึงได้เหม็นแบบนี้ เมื่อไหร่ที่แกพูดฉันนี่แทบเป็นลมปกติแกไม่ค่อยแปรงฟันเหรอ เชี่ยเอ้ย เมื่อเห็นเย่เฉินเยาะเย้ยเขาดีนก็สาปแช่งทันที แกคิดว่าฉันปากไม่ดีเหรอ ฉันบอกแกก็ได้ ส่วนอื่นๆของฉันเหม็นยิ่งกว่านั้นอีก ฉันจะยัดมันเข้าปากแกเดี๋ยวนี้ แล้วปล่อยให้แกได้ชิมรสชาติที่ดี หลังจากนั้นเขาก็เอื้อมมือไปปลดกางเกงและพูดด้วยรอยยิ้มชั่วร้าย มาเลยแม่สาวน้อย วันนี้ฉันจะสอนบทเรียนเกี่ยวกับการเอาตัวรอดในเรือนจำบรุกลินให้เธอ บทที่ 915 สอนบทเรียนฉันงั้นหรือ เย่เฉินยิ้มเยาะ ฉันจะให้บทเรียนแก่แกก่อนบทเรียนเรื่องสุขอนามัย หลังจากพูดอย่างนั้นจู่ๆมือขวาของเย่เฉินก็คว้าคอของดีนด้วยความเร็วดุจสายฟ้า และกดนิ้วหัวแม่มือของเขาแรงๆบนลูกกระเดือกเกือบจะบดลูกกระเดือกของดีนแหลกเหลว ดีนไม่ได้คาดหวังว่าเย่เฉินตัวผอมๆจะเป็นคนแรกที่โจมตีเขา และเขาไม่คาดคิดว่าแขนของเย่เฉินซึ่งดูเหมือนจะไม่มีกล้ามเนื้อเลยจะมีพลังมหาศาลขนาดนี้ เมื่อถูกบีบคอสมองของเขาดูเหมือนจะขาดออกซิเจนในทันที และคอของเขาก็เจ็บปวดอย่างรุนแรง เจ็บปวดมากจนร่างกายของเขาไม่สามารถออกแรงใดๆได้ เขาฝึกฝนความฟิตมาหลายปีแล้วและทิศทางของความฟิตนั้นคือความแข็งแกร่งมาโดยตลอดซึ่งกำลังพัฒนาไปในทิศทางของผู้แข็งแกร่งอย่างสมบูรณ์ ในความเห็นของเขาความแข็งแกร่งทางร่างกายของเขาสามารถติดอันดับ1ใน5อันดับแรกในเรือนจำบรุกลินทั้งหมด เขาจะถูกชายเอเชียร่างผอมบดขยี้ได้อย่างไร เขาเจ็บปวดทรมานจากอาการปวดคออย่างรุนแรง ไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถคลายนิ้วของเย่เฉินได้แม้แต่น้อย เขาหายใจไม่ออกและในไม่ช้าใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้าและสีม่วงจากการสำลัก เขาต้องการขอความเมตตาแต่เขาพูดไม่ได้เลย แววตาของเขาที่มองเย่เฉินเปลี่ยนจากการดูถูกและความอนาถไปสู่ความกลัวอย่างสุดซึ้ง เย่เฉินมองดูท่าทางหวาดกลัวของอีกฝ่ายและเยาะเย้ย ทำไมแกถึงมั่นใจตัวเองขนาดนั้น ไม่รู้เหรอว่าตัวเองปากเหม็นดูเหมือนว่าแกไม่ชอบแปรงฟันมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กเลยมั้ง เมื่อโตขึ้นแกจึงยิ่งสกปรกมากขึ้น และแถมยังขี้เกียจอีก เอาละฉันจะสอนแกถึงวิธีการทำความสะอาดปากเหม็น ว่าเขาทำกันยังไง หลังจากพูดอย่างนั้นเย่เฉินก็ใช้มือซ้ายหยิบแปรงขัดโถส้วมในห้องน้ำขึ้นมา บีบปากของเขาไว้ด้วยมือข้างหนึ่ง จากนั้นยัดแปรงขัดโถส้วมที่สกปรกเข้าไปในปากของดีนโดยตรง แม้ว่าดีนจะตัวใหญ่มากเฉพาะกล้ามเนื้อหน้าอกข้างหนึ่งของเขาก็เกือบจะใหญ่เท่ากับศีรษะของผู้ใหญ่แล้ว แต่ปากของผู้ชายคนนี้ก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับคนอื่น เมื่อเย่เฉินบังคับยัดแปรงขัดห้องน้ำซึ่งมีความหนาและมีเสี้ยนแข็งเข้าปากของดีน ทันใดนั้นก็มีรอยเลือดสองรอยเปิดที่มุมปากของเขา ฉับพลันดีนก็ตัวสั่นด้วยความเจ็บปวดแต่เย่เฉินกลับไม่แสดงความเมตตาใดๆเลย ด้วยมืออันแข็งแกร่งเขายัดหัวแปรงล้างโถส้วมทั้งหมดเข้าไปในปากของดีนโดยตรง จากนั้นราวกับกำลังทำความสะอาดห้องน้ำ เขาก็ขัดถูแรงๆสัก 2-3 ครั้งทำให้ปากของดีนมีเลือดออกอย่างต่อเนื่อง ดีนรู้สึกว่าทั้งปากและลำคอของเขาเจ็บปวดสาหัส ขนแปรงพลาสติกแข็งได้ทำให้เกิดบาดแผลที่เปื้อนเลือดในปากนับไม่ถ้วน ร่างกายของเขาแทบจะทรุดลงและเขาอดไม่ได้ที่จะหลั่งน้ำตา เขาอยากจะส่งเสียงครวญครางอย่างสิ้นหวังเพื่อดึงดูดความสนใจของสมุนที่อยู่นอกประตูและปล่อยให้พวกเขาเข้ามาช่วยตัวเอง อย่างไรก็ตามประตูห้องน้ำถูกปิดด้วยตัวเองปากของเขาเต็มไปด้วยแปรงขัดโถส้วม และคอของเขาก็ถูกบีบแน่นด้วยนิ้วของเย่เฉิน แม้ว่าจะคร่ำครวญอย่างสิ้นหวัง แต่มันก็อ่อนแอพอๆกับลูกแมวที่กำลังดูดนมและจากภายนอกก็ไม่มีใครได้ยิน เมื่อไม่มีความหวังในความช่วยเหลือ ดีนทำได้เพียงยกมือขึ้นเหนือศีรษะด้วยความยากลำบากและสวดภาวนาถึงเย่เฉินหยุดการเคลื่อนไหวของเขาชั่วคราว เย่เฉินทิ้งแปรงห้องน้ำไว้ในปากแล้วถามเขาด้วยการเยาะเย้ย คุณไม่ได้สอนฉันถึงวิธีการเอาตัวรอดในบรุกลินหรอกเหรอ ทำไมตอนนี้คุณถึงร้องไห้เหมือนผู้หญิงล่ะ มันคู่ควรกับคุณไหม ดีนพูดไม่ออกเขาไม่สนใจความอัปยศอดสูของตัวเองต่อเย่เฉินแล้ว และไม่สามารถควบคุมน้ำตาของเขาได้ เขาทำได้เพียงมองเย่เฉินด้วยท่าทางที่ถ่อมตัวมากขึ้น หวังว่าเย่เฉินจะมีเมตตา แต่เย่เฉินไม่มีความเห็นอกเห็นใจใดๆกับอีกฝ่ายเลย เขาจึงดันแปรงขัดโถส้วมให้ลึกเข้าไปอีกและถามเขาว่า เมื่อกี้มึงแม่งกำลังพูดถึงอะไรอยู่ มึงถอดกางเกงออกหาเชี่ยอะไร ดีนส่ายหัวด้วยความกลัวแต่เย่เฉินพูดต่อ เฮ้ แกจะไม่ยอมรับใช่ไหมแกชอบมันไม่ใช่เหรอ ได้ แล้วฉันจะช่วย แกยัดด้ามแปรงขัดโถส้วมนี้ไว้ที่รูตูดแก เพื่อที่แกจะได้พึงระลึกถึงมันอยู่เสมอ แกจะได้รู้สึกพึงพอใจได้เต็มที่แบบนี้ดีไหม ดีนรู้สึกเหมือนสายฟ้าฟาดใส่เขา เขาเห็นการแสดงออกที่เย็นชาและเคร่งขรึมของเย่เฉิน ซึ่งดูเหมือนไม่ได้แค่ข่มขู่เขาเลย ร่างกายของเขาหวาดกลัวมากจนตัวสั่น กลัวว่าเย่เฉินจะทำสิ่งนั้นจริงๆ ตุบ เข่าของเขาจึงอ่อนแรงและเขาก็คุกเข่าลงบนพื้นเสียงดังลั่น เขาประสานมือไว้บนศีรษะและขอร้องให้เย่เฉินได้ให้ความเมตตาด้วย เย่เฉินมองดูท่าทางหวาดกลัวอย่างยิ่งของเขาและถามอย่างสงสัย เป็นเชี่ยอะไร อย่าบอกนะว่ามึงกลัวถูกระเบิดถังขี้ ใช่ไหม ดีนพยักหน้าอย่างแรงและหลั่งน้ำตาไปทุกที่ เย่เฉินบิดข้อมือและบิดแปรงล้างโถส้วมในปากของเขาอีกครั้ง กระแสเลือดที่ผสมกับน้ำลายไหลลงมาที่มุมปากของเขา หัวใจของดีนแตกสลายอย่างสิ้นเชิงไปแล้วในขณะนี้ เมื่อเห็นว่าหลอดเลือดทุกเส้นของดีนเต้นแรงด้วยความเจ็บปวดและหัวใจของเขาพังทลาย เย่เฉินก็ไม่พร้อมที่จะปล่อยเขาไป แต่พูดอย่างเย็นชาอย่างยิ่ง จำสิ่งนี้ไว้ ตราบใดที่ฉันยังเห็นแกไม่มีความสุข ก็ไม่มีประโยชน์ให้แกกลัวและขอความเมตตาก็ไม่มีประโยชน์ ฉันจะทำเหมือนกับที่แกเคยรังแกคนอ่อนแอโดยเฉพาะพวกเด็กๆ ฉันจะทุบตีแกและทิ่มตูดแกไปเรื่อยๆจนกว่าแกจะตายอย่างช้าๆและจนกระทั่งตายสนิท